ยกที่มุมเลย
นาขมุม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีบ้านเขาดินเหนือครับผมมาหอกับวานเหียเลยแน็กสวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมครับ
บ้านลา
บรรยากาศโดยรวม สวัสดีครับพี่ธงครับ
โอ้บานละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกพี่กับลุงน้องครับกำลังสิว่านเหียครับพี่น้อง
รีบแกะคนถือมันนัก
คือบ่เนาะมื้อนี้
ได้ปลากินบ่
ไม่สนอ่ะเขาหวานได้ก่อนอ่ะ
เอาเป็นไงนี่เบิ่งนี่เบิ่งหน้าตาครับเบิ่งหน้าตา เขากำลังสิว่านเหียครับสิได้กินต้มปลาบ่เนาะมื้อนี้ทหารเจ็บก็เซียนแหนกครับเซียนแหนกครับเซียนแหนกนี่ครับเซียนแหบุรีรัมย์ครับเซียนแหบุรีรัมย์ครับที่อยู่บ้านสวนครับอยู่บ้านสวนครับมื้อนี้กำลังสิว่านแหมาเบิ่งกันได้อพี่น้องสิเป็นจังไดว่าไงนี่ซ้ำยนมาหน่อยลงน้ำบ่นี่
ไปข้างล่างเลยเอาลงไปข้างล่าง
ดึก
ลงไปข้างล่างเลย
เดี๋ยวถอยลบ
ลุดลุดลุดอ่ะไม่ลุด
นี่ครับเซียนแหครับเซียนแหเซียนแหน้อย เป็นจังได แตกบ่เนาะบ่เนาะบ่เนาะ มาหน่อยตกน้ำครับพี่น้องมาหน่อยตกน้ำ
ไม่หวานไม่หวานไม่หวาน
จอมสีกจอมสีก แน็กนะเขาบอกว่าจอมสีกจอมสีกจอมสีกว่าโอ้ยซ้ำดึกมาหน่อยลงน้ำแล้วครับ ไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับเซียนแหครับเซียนแหบุรีรัมย์ครับนี่เซียนแหบุรีรัมย์เซียนแหครับเรื่องนี้ที่บุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่บ้านสวนครับพี่น้องไอ้ ไดมื้อนี้ ต่อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กินต้มปลาบ่เนาะมื้อนี้ ดึก จอมสีกจอมสีกอีกอีก คักขนาดครับพี่น้องแตกจึ้งครึ่งเลยแตกครับแตกแตกมื้อนี้แตก ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องกระโดดครับกระโดดกระโดด กระโดดครับกระโดด
ไอ้นะ
ครับผมครับผมอยู่บ้านครับอยู่บ้านครับอยู่บ้านบุรีรัมย์ครับมามาครับมาครับ
บรรลุร้อยปลาเชิดเชิดเชิดตรง
กระโดดงุ้มปลาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้
เตะเองบัดหมด
บรรยากาศเย็นๆครับ นี่ครับ
อ๋อก็รู้บ้อง
พี่ทงครับพี่ทงครับ
ดูแหวนก่อน
เอาโดดหนึ่งสองสาม กระโดดแล้วครับพี่น้องกระโดดแล้วยังไงคือบ่คือบ่เฮ้ยเอาแล้วมุดแล้วครับพี่น้องมุดแล้ว มุดแล้วพี่น้อง <laughs> มุดแล้วมุดแล้ว เซียนแท้มาแล้วครับเซียนแท้ครับนี่ครับเซียนแท้ครับ เมียนมาเนาะไม่ได้ตายหอดเซียนบ่ครับมื้อนี้ โอ้จับปลานาค่ะ มามาครับพี่ยุพินแวะก่อนนะแวะที่บ้านสวนก่อนนะ บรรยากาศบ้านสวนโดยรวมครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นป่านะครับเป็นดงเลยครับข้างหลังก็เป็นป่าครับแล้วก็ไปอีกก็เป็นหมู่บ้านครับเป็นป่ารอบๆเลยครับพี่น้องครับกำลังว่ายน้ำนะครับ อากาศดีครับพี่ยุพินนี่บรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นๆครับบรรยากาศเย็นสบายครับอากาศบ้านสวนกล้วยก็ออกด้วยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับสงกรานต์ได้กินพอดีครับกล้วย
อยู่นี่กับผมอยู่
อ๋อนี่ครับเซียนแหครับเซียนแหครับนี่ครับกำลังสิว่านแหครับสิว่านแตกบ่แตกครับมาเบิ่งกันตอนนี้เลยครับนี่เซียนแหของแท้ดิครับนี่แตกบ่แตกครับมาเบิ่งตอนนี้เลย <laughs> สิขายหนากันหมดโอ้นี่จะขายหนากันเด้อเมื่อกันมาหน่อยตกน้ำเด้อนี่ เมียนบ่เนาะนี่ แป๊บไปแล้วครับโอ้โห จอมสีครับจอมสีก นี่ครับเซียนแหของแท้ครับ เอาครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีก่อนครับครับสวัสดีครับ